สถาบันประสาทวิทยาโดยกรมการแพทย์ ชี้แจงประเด็นด้านความเชื่อเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจสิ่งลี้ลับไสยศาสตร์ที่คนทั่วไปเชื่อว่าไม่สามารถหาข้อพิสูจน์หรือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้นั้น แท้จริงแล้วมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับระบบประสาทและโรคทางจิตเวชซึ่งสามารถหาสาเหตุและอธิบายอันจะนำไปสู่แนวทางการบำบัดรักษาได้ นายแพทย์ชลพิวัฒน์ตรีพงศ์นายแพทย์ชำนาญการ สถาบันประสาทวิทยาอธิบายถึงการทำงานของสมองว่า สมองของคนเรานั้นทำหน้าที่สลับซับซ้อนมากบางส่วนทำหน้าที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับระบบประสาทสัมผัส การรับรู้ซึ่งสามารถอธิบายสิ่งที่ผู้ป่วยรับรู้ผิดปกติไปได้เช่นเห็นภาพได้ยินเสียงได้กลิ่นสัมผัส ทั้งที่ไม่มีสิ่งกระตุ้นนั้นอยู่จึงเรียกรวมว่ากลุ่มอาการประสาทหลอน hallucination อาการประสาทหลอนหรือ hallucination กล่าวคือสมองที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็นจะอยู่ด้านหลัง สมองส่วนที่ทำหน้าที่ได้ยินจะอยู่ที่ขมับ และสมองส่วนรับกลิ่นจะเหนือโพรงจมูกลึกเข้าไป เมื่อสมองส่วนใดก็ตามทำงานผิดปกติแม้ไม่มีสิ่งกระตุ้นอยู่จริง สมองก็เกิดการแปลผลแบบผิดปกติทำให้ผู้ป่วยรู้สึกเสมือนได้เห็นภาพหรือมองเห็นภาพ